ทำนายฝัน ฝันเห็นฤาษี จะได้พบกับมิตรหน้าใหม่มากหน้าหลายตาเพิ่มขึ้น เพศตรงข้ามจะนำพาโชคทางการเงินมาให้คุณ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ความรัก คนโสดจับพลัดจับผลูอาจได้เพื่อนรู้ใจมาเป็นแฟน คนที่เป็นแฟนกันมานานจะมีปัญหาเรื่องการมีคนใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณ อย่าเล่นหูเล่นตากับใครเขาเข้าล่ะ เพราะจะมีสัมพันธ์เกินเลย ดวงการงานการเงิน งานที่ใช้การเจรจาจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะ จึงสำเร็จต้องอดทนอดใจสู้ต่อไป คนทำงานราชการระวังเรื่องการขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ อาจจะมีคนไม่พอใจขัดแข้งขัดขากันได้ การเงินมีรายรับดีมาก เป็นเดือนที่รู้สึกคล่องตัวเป็นพิเศษ เลขเด็ดฝันเห็นฤาษี 04 65 85 94 038 ให้ paper doll channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆลงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ